ประเด็นเนี่ยโมเชื่อว่ามันมันอยู่ที่ ที่ภาพภาพร่างของของพี่อะเนาะ
อืม
อันนี้โมบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงแล้วนะตั้งแต่คราวที่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมรู้สึกว่าพอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสง
อืม อืม
พอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใครตรงไหนได้บ้าง
อืม อืม
ที่มันจะอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด
ในส่วนตัวของโมเองตัวเราที่โดนกระแสมาทั้งหมดอะไรเงี้ยตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยตัวเราต้องพูดตามตรงว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะเราเป็นคนเปิดหน้าออกมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีก ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงที่แบบว่าวันเนี้ยคนมองว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนที่เขา
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอะเพราะว่า
อืม
หนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่า ฉันต้องทำยังไงหรอ <laughs> อย่างเงี้ยแต่แต่หนูรู้สึกว่า ในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้ว
อืม อืม
ข้อสองคือ หนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการ แสงยอด follow
อืม
หรืออะไรต่างๆคนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆคนที่ ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรเลยหนูเข้าใจทุกคนดีเข้าใจในเหตุผลของแต่ละคน หนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนูหนูก็เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเราก็ ใจเย็นๆนิดนึง ขอขอให้รอก่อนเรื่องนี้หนูว่ามัน ให้เวลา กันหน่อย
อืม
<laughs> นิดนึงเพราะหนูก็เต็มที่แล้วจริงๆ
เสียใจไหมที่ว่ายังคนว่าเราแบบว่าเหมือนเราอยากจะมาแทนแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่เคยรู้ <laughs> เอ่อ มันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่ พี่โมก็ยังเป็นพี่โมหนูก็ยังเป็นหนู อะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้ อาทิเช่น เอ็ม วี ที่หนูเล่นไป
อืม
หนูเล่นได้แล้วหนูไม่เรียกค่าตัวด้วย
อืม
ข้อสอง รายการคิมกินรอบวงไปร้องเพลงแทนพี่ หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงิน
อืม
ละคร มีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่หนูก็ไม่เล่น เพราะหนูรู้สึกว่าณตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมด แล้วมันแล้วมันมันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
โมยังเชื่อไหมว่า พี่เราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เป็นอุบัติเหตุ
โหคำถามนี้เลยเหรอ่ะ
เออ ตามความรู้สึกของเราที่เรามีหลักฐานอยู่ในมือตามที่สามเดือนที่ตลอดมาเนี่ย
หนูก็ไปทดลองอะเนาะ
ที่เอาหุ่นออก
ก็ ที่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 ลงภาพไปอะเหรอเหรอคะ
อ่า
ก็ ที่แม่ลงภาพไปก็ ก็วาดกันเองจริงๆค่ะตามที่เขาบอกตามที่แม่บอกเลยวาดกันเองจริงๆแล้วก็ทดลองกันเอง ไปลองโดยโดยที่เราก็ไม่ได้เอาเรือลงแม่น้ำหรืออะไรนะเราก็ไปลองในพื้นโทษไอ ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนว่า อ่ะมันพอจะเป็นแบบนี้นะมันพอจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตามเอกสารที่ผู้ใหญ่ให้เรามาเท่านั้นเองถ้าพูดไปมันก็เป็นเป็นผลต่อข้างในอ่ะคุณพี่เพราะฉะนั้นแบบหนูว่า
อ่าเข้าใจ
หนูเลี่ยงการมีคดีติดตัวดีกว่า
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่พี่เราเสียไปเราอึดอัดหรือว่า นอยไหมหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันบวกก็มีแต่ลบก็มาก
ไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจและยอมรับความจริงได้ หนูหนูมีความเข้าใจมากพอสำหรับชาวโซเชียลไม่เป็นไร
โอเค